เรื่องตลก 69 เดอะซีรีส์ 6ixtynin9 The Series ภาพยนตร์ไทยระดับตำนาน กลับมาสร้างความสนุกครั้งใหม่ในรูปแบบซีรีส์ตลกร้าย 6 ตอนผลงานกำกับของเป็นเอกรัตนเรือง ที่หวนคืนสู่วงการหลังได้ฝากผลงานเรื่องล่าสุดไว้บนจอภาพยนตร์เมื่อ 5 ปีก่อน บอกเล่าเรื่องราวผ่านตัวละคร ตุ้ม ใหม่ดาวิกาโฮเน่หญิงสาวที่เพิ่งตกงานในช่วงโควิด-19 เธอได้เก็บพัสดุปริศนาที่วางอยู่หน้าประตูห้องของเธอ โดยหารู้ไม่ว่าพัสดุที่ข้างในเต็มไปด้วยเงินสดกล่องนี้ถูกส่งมาวางไว้ผิดห้อง จุดเริ่มต้นของโชคร้าย เป็นเอกเล่าว่าเราต้องคิดกันหนักมากเกี่ยวกับการเปิดเรื่องในแต่ละตอน ต่างจากหนังที่ต้องการความพีคมากขึ้นเพียงอย่างเดียว ตอนจบของแต่ละตอนก็เป็นเรื่องท้าทาย ต้องทิ้งปมไว้ให้คนดูติดตามตอนต่อไปว่าจะเกี่ยวกับอะไร ในเวอร์ชั่นซีรีส์ครั้งนี้ยังได้รวมเอาทีมงานคุณภาพชุดเดิมเกือบครึ่งที่เคยร่วมสร้างเวอร์ชั่นภาพยนตร์ ให้กลับมาร่วมโชว์ฝีมืออีกครั้งในซีรีส์เรื่องนี้ด้วยความมหัศจรรย์ของซีรีส์เรื่องนี้มาจากตัวละคร 5-7 ตัวนี้แหละครับ ส่วนทีมนักแสดงเซตใหม่ประกอบด้วยเฟยภัทรเอกแสงกุลในบท ทัศน์แรปเปอร์หนุ่มตกอับ มนทริษณุสรนันท์ในบท จอห์นนายตำรวจหนุ่มผู้เปี่ยมเสน่ห์และไมค์ธนพรรัตนสศิวิมลรับบทเป็น จิ๋มสาวทรงเสน่ห์ฉายแล้ววันนี้ที่ Netflix เท่านั้น